สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูพันธุ์ไม้ต่างประเทศที่หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเลมอนไวน์นะครับ หรือว่า BarbadosGooseberry นะครับ จะสามารถพบได้นะครับในแถบสหรัฐอเมริกาตอนใต้นะครับ ไปถึงอาร์เจนตินา เป็นพืชกึ่งเถานะครับ ใบอวบน้ำทานได้ทั้งใบและก็ผลนะครับ ตัวนี้จะมีโปรตีน วิตามิน A วิตามิน C และธาตุเหล็กสูงนะครับ มีไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น ตัวนี้เขาจะนำเอาไปทำชาก็ได้นะครับ หรือว่าในต่างประเทศก็ไปทำเป็น อาหารเสริม นี่ลักษณะดอกของเขานะครับ แล้วก็ผลของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ของผมนะครับ ก็กำลังขึ้นช่อดอกอยู่นะครับ สามารถขยายด้วยการปักชำได้เลยนะครับ ต้นของเขาจะมีหนามนะครับ ในต่างประเทศนิยมไปปลูกเป็นรั้วกันสัตว์กันคนบุกรุกนะครับ บางบ้านก็ปลูกเป็นซุ้มขนาดใหญ่นะครับ ออกดอกมาสวยมากเลยนะครับ